น้องแมวนะคะที่มีปัญหาในการขับก้อนขนค่ะ ซึ่งจะมีอาการเหล่านี้ซึ่งได้แก่อาเจียนขย้อนไอบ่อยๆค่ะจะแนะนำเป็นตัว Bolovia นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเจลขับก้อนขนค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะหมอก็มีตัวผลิตภัณฑ์นะคะในเครือของ Candioli จากประเทศ Italy ค่ะซึ่งดูแลครอบคลุมได้หลายระบบค่ะไม่ว่าจะเป็นไตหัวใจตับข้อต่อช่องปากแล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะจะเป็นการลดการเกิดก้อนขนได้ด้วยค่ะจะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย ตัวแรกนะคะจะเป็นตัวโบโลเวียค่ะสำหรับการขับก้อนขนซึ่งจะเหมาะกับน้องแมวนะคะที่มีปัญหาในการขับก้อนขนค่ะซึ่งจะมีอาการเหล่านี้ซึ่งได้แก่อาเจียนขย้อนไอบ่อยๆค่ะซึ่งจะแนะนำเป็นตัวโบโลเวียนะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นเจลขับก้อนขนค่ะตัวนี้เนี่ยจะมีจุดเด่นอยู่ตรงที่ไม่มีปิโตรเลียมเจลค่ะไม่ระคายเคืองทางเดินอาหารใช้เส้นใยพิเศษนะคะลิขสิทธิ์จากอาโบเซลเลยค่ะแล้วก็มีตัวมอลต์ช่วยหล่อลื่นทางเดินอาหารน้องแมวทานง่ายขึ้นกลิ่นรสดีค่ะมีโอเมก้า 6 วิตามินอ e ช่วยบำรุงขนแล้วก็ผิวหนังด้วยค่ะค่ะสำหรับวิธีการให้ก็ง่ายๆเลยค่ะสามารถบีบออกมา 2-5 เซนติเมตรแล้วก็ป้อนให้น้องแมวได้โดยตรงค่ะทุกๆ 3-5 วันค่ะและซ้ำอย่างนี้ทุกๆ 1 เดือนค่ะค่ะเพียงเท่านี้เราก็สามารถป้องกันการเกิดปัญหาก้อนขนภายในน้องแมวได้ค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจสินค้าของเรานะคะสามารถติดต่อสอบถามหรือว่าทักเข้ามาได้ทางช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ